ไปขี่รถถีบกัน อุ้ยอุ้ย วันนี้ฝนไม่ตก หายหนามลุ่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 ม วันนี้อากาศดีฝนไม่ตก แดดไม่ออก หน้าแบบมาขี่รถเล่น เดี๋ยววัวก่อน เอ็ด เนี่ยอากาศวันนี้น่าขี่รถเล่น ถูกลมด้วยนะลมเย็น อยากไปหัวพานะ ขี่รถไปถึงไหมว่าแต่ว่าฝนจีตก เดี๋ยวขี่ตรงนี้ก่อนสักแป๊บ ขี่เวียนไปเวียนมาตรงนี้ เอ็ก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  ได้แล้วฐานี้พอ
เออได้เลยได้เริ่มพอ
ฐานี้พอคนสมใจคุณสมใจเอารถไหม เอารถไหมวะ
เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องเปิดไว้นี่
เห็นเลยใส่ไม่มันก็ต้องใช้คุม อะไรที่ว่าใส่ได้คือใส่
คุมไว้ทุกชาไปเดียวไว้
ในโชว์เกือกเลยที่
เออ
โชว์แกะแกะ
ทีนี้เอาไปแล้วเออเจอนี่เจอเจอไม่ได้อะ
ไม่เราก็ต้องคือ ใช้คุม
เจอไม่ได้อะนี่ถุงเท้าไปเลยถุงเท้านี่
ว่ามันก็เทดี
สีเหรอ
ก็โอเคอยู่นะ
ปวดออกเลยนะ
ลมดีจังเลย
ปวดออกเลย
ทุกลมดีนะบังนะ นี่ให้เลยดอกไม้กล้วยไม้ของใส่น้ำนี่ เลยดอกโอ้ย ดอกสวยไหม ไข่ปิ้งปิ้งมาละ ดอกสวย อากาศสดชื่นมาก
ไปป่าไปต้องตัวเลย ตัวขวางเลยตัวแหกตัวขวางเลย
ฮะ เดี๋ยวรายหดรายมากเลยบัง
นี่นี่ข้างคอเมียเอา เมียใจ
ใส่ก็ใส่
นี่ข้างคอ
ของเขา
เดี๋ยวปลาได้ได้ พวกนี้ปลาได้ได้
ยัย ตีนบานยัย
ที่บานปลาได้ได้เดี๋ยวมัน
นั่นเบอร์อะไร
เส้นได้ก็มันแหกเดี๋ยวเสียเป็น
แฮกเลยไหม
เนี่ยว่าไปเลยข้างซ้ายข้างข้างข้างซ้ายมันจะข้างซ้ายไปเดี๋ยวเนี่ย เนี่ย
ไปนั่งข้างในไป
ว่าไปเลย
ไปนั่งเสวนาข้างในดีกว่า อยู่ข้างนอกแล้วมันนะ อิมบาลาหึมแรง มานั่งข้างใน อุ้ย แต่ว่ามีความรู้สึก เหนื่อยแต่ว่าทำไม หายใจแบบ หายใจได้ลึกปกติถ้าเกิดว่าเรานั่งอย่างเดียวนะเราไม่ค่อยออกกำลังกายเราจะหายใจไม่ลึกมันจะมีความรู้สึกว่าติดขัดอยู่ พอเราออกกำลังกาย มันทำให้เราหายใจได้ลึกขึ้น